เมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณตีสองเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งจากประชาชนในพื้นที่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากรวมตัวกันแข่งรถจักรยานยนต์บนถนนสุขุมวิทใกล้ห้างโลตัสและโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นตลอดทั้งคืนสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านในละแวกนั้นอย่างมากตำรวจจึงนำกำลังเข้าปิดล้อมพื้นที่อย่างเร่งด่วนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ระหว่างการเข้าจับกุมเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัววัยรุ่นชายได้กว่า สิบ คนอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบเก้า ปีพร้อมตรวจยึดรถจักรยานยนต์จำนวน สาม คันซึ่งบางคันไม่มีทะเบียนบางคันไม่ต่อประกันภัยและหลายคนไม่มีใบขับขี่ถูกต้องตามกฎหมายหลังจากสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหายอมรับว่าได้มารวมตัวกันเพื่อแข่งทดสอบความเร็วโดยมีการนัดหมายกันผ่านโซเชียลมีเดีย ตำรวจเปิดเผยว่าการแข่งรถในที่สาธารณะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายมีโทษจำคุกสูงสุดถึง สาม เดือนและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหากพบว่ามีการดัดแปลงท่อไอเสียหรือเครื่องยนต์เพื่อเพิ่มความเร็วจะมีโทษเพิ่มเติมอีกด้วยตำรวจจึงขอเตือนผู้ปกครองให้ช่วยสอดส่องพฤติกรรมของบุตรหลานเพื่อป้องกันไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการแข่งรถที่อาจนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรงหรือสูญเสียชีวิตได้ หลังเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ได้วางแผนเพิ่มกำลังลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะถนนสุขุมวิทและถนนสายหลักรอบเมืองพัทยาเพื่อป้องกันไม่ให้มีการรวมตัวแข่งรถอีกในอนาคตตำรวจยังขอความร่วมมือจากประชาชนหากพบเห็นพฤติกรรมการแข่งรถหรือเสียงดังรบกวนให้รีบแจ้งศูนย์วิทยุหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดทันทีเพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนท้องถนน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เมืองพัทยาประสบปัญหาการแข่งรถบนถนนในปีที่ผ่านมา มีเหตุวัยรุ่นซิ่งรถจนเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งบางรายได้รับบาดเจ็บสาหัสและบางรายเสียชีวิตเหตุการณ์นี้จึงเป็นสัญญาณเตือนว่าความสนุกชั่วขณะอาจแลกมาด้วยความสูญเสียที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ ตำรวจพัทยายืนยันว่าจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายเพื่อสร้างความปลอดภัยและคืนความสงบให้กับชาวเมืองพัทยาอีกครั้ง